สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจอกับผมอีกแล้วครับกับหนุ่มน้ำมนต์คนมานานเพื่อนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู แล้วก็มาคัดรถสวยๆเลขไมล์ไม่ถึง 100,000 วันนี้ครับผมพูดด้วยอารมณ์ที่บอกว่าอยู่กลางแดดกลางแจ้งเลยพี่น้องเอ๋ยครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูอีก 4 คันนะเพื่อนนะจับตาดูให้ดีๆ ในส่วนของกทว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับก็ทักผมมาคันแรกเลย3กร2499นะเพื่อนนะมาดูเลขไมล์นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ 1.6 นะ ภายในสีเบจเบาะหนังแท้ รุ่นท็อปสุดนะครับ นี่ ดูเลขไมล์เพื่อนเท่าไหร่ 82,848 กริปเลย สภาพภายในเบาะครับ ว้าว สวยมากคันต่อไป นี่ 7กส8517นะเพื่อนนะ คันนี้ 1.8 นะ 1.8 นะครับ ว้าว ดูเลขไมล์ครับ 71,007 กิโลเอง ภายในกริปหอมด้วยคันนี้ <laughs> ผมเป็นคนประเภทชอบความหอมนะเพื่อนนะอ่ะคันที่ 3 ครับเพื่อนครับ คันนี้เลย คันนี้นะ ดูเลขไมล์นะครับเพื่อน เครื่อง 1.6 นะ 1.6 นะ เลขไมล์เท่านี้เพื่อนครับ20,000เอ้ยไม่ใช่92,877 กิโลเมตรที่ใช้ไป ภายในกริปมาก ว้าว มาข้ามช็อตหน่อย อีกคันหนึ่งนำเสนอมาก คลิปนี้มี 4 คันเท่านั้นนะเพื่อนนะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ พูดเบาๆ เดี๋ยวใครได้ยิน <laughs> 4กย600ครับ ใครชอบทะเบียนนี้ฮะ มาดูเลขไมล์เครื่อง1,800นะ ภายในสีดำ ผมว่ามีว้าว นั่น ผมว่าแล้ว คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 85,402 กิโล งามกริบ นี่แหละครับเพื่อนๆครับ คือในส่วนของความสนุกของผมแหละ อยู่ในส่วนของโกดัง ตอนนี้รถอยู่ประมาณเกือบ 2,000 คันแล้วเพื่อนเอ๋ยอ่ะ4คันครับเพื่อนๆ ในส่วนของรถที่เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลเมตร ใครอยากได้ทักใต้คอมเมนต์นี้มา หรือโทรเบอร์โทรศัพท์โทรหาผมโดยตรงจะได้รวดเร็วมากขึ้นสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ